ไอ้เชี่ยกูแหลก สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ
นี่
NeBan นัก cast เกมเมอร์นะครับ แล้วก็อยู่กับคุณปอนคามิโจเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม No More Room in Hell นะครับ ก็วันนี้ ก็เป็นเกมโหลดฟรีใน Steam นะครับ สามารถไปโหลดกันได้นะครับ เกมเขาดีจริงๆครับ แต่ไอตอนที่ผมถ่ายอาจจะ lag นิดนึง เพราะมันถ้าคือไม่ถ่ายนี่คือโคตรไม่ lag ครับนะ อันนี้จริงๆ อันนี้พูดจริงครับ ด่านนี้คือผมเล่นมันรอบที่2ละ คุณปอนเพิ่งเล่นรอบที่1ใช่ไหมครับ คุณปอนคามิโจครับ มึงอย่าทำเสียงแปลกๆ โอ้โห ซอมบี้ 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 กูวิ่งเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ยอย่าตบกู ไอ้เหี้ย โอ้เชเดเฮ้ย ทำไมเหลือแค่เราสองคนวะ โอ้ my god what that เฮ้ยปอน ทำไมเหลือแค่พวกเราสองคน
เป็นไงอยู่รอดหรือเปล่า
ไม่ก็น่าจะอยู่นะ แต่หาปืนก่อนเถอะ หาไม้ป้องกันด้วยบอล
ขี้เกียจทำแล้วกูบอกกูไม่เอาแล้วบังเกอร์เนี่ย
เออนะ อย่างน้อยก็กัน
กูงอนแล้ว
อะไรกูไม่ได้ทุบทิ้งสักหน่อย เล่นกันสองคนสักหน่อย เราเล่นกันสองคนเราก็ต้องรู้ใจกันอยู่แล้วนะครับ ไอ้ที่เราเล่นนี่เป็นด่านไม่จำกัดกระสุนแน่นะบอล
จำกัดดีวะ
เอาเหรอ เออช่างเหอะนะ มันก็ด่านนี้นะครับ มันจะน่ากลัวอุ้ยเนี่ยครับ ด่านนี้จะเป็นแบบด่านเวฟนะครับ คือเราต้องอยู่กับที่แล้วต้านซอมบี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ารถหรือฮอหรือเรือจะมารับนะครับ หรือถ้าด่านที่ไม่มีคำว่าโชว์คำว่าเวฟขึ้นนะครับ แสดงว่าด่านนั้นเราต้องบุกตะลุยไปนะครับ แล้วครั้งหน้าผมจะมา cast อีกที แล้วครั้งหน้าผมจะมา cast อีกทีนะ อ่ะ ตอนนี้พื้นข้างล่างนี่เป็นสีม่วงว่ะปอน ใครว่าเป็นสี
เหรอว่าเดี๋ยวกูดูคลิปมึงแล้วกัน
โอเค พื้นเป็นสีม่วงของแท้ครับ ถ้าคลิปตัดไปก็อาจจะขออภัยนะครับ เพราะเป็นโปรแกรมฟรีนะครับ โหลดมานี้โหลดฟรีครับ ได้แค่ 10 นาทีเท่านั้น แต่ก็ล้นหลามละ 10 นาทีนะครับ ก็เนี่ยครับ เป็น
มึงก็หายไปไหนกันแล้วเนี่ย
ด่านนี้ ถ้าเป็นใครที่ชอบแนวซอมบี้นะครับ มันไม่ถึงกับแนวหลอนนะครับ เป็นบูแอคชั่นนะ ซอมบี้ จะมีการติดเชื้อ จะมีการเลือดลงเลือดไหลก็เหมือนเกมทั่วๆไปครับ มีการเพิ่มเลือด แต่ถ้าด่านไม่จำกัดกระสุน โอ้ มีคนมาช่วยแล้วเยร์นะครับ ผู้ที่มาช่วย ผู้ที่มีพระคุณต่อเราก็คืออะไรวะ ใครวะ ไอเช็ดเป็ด เฮ้ย มึงซ้อนล่างกันเหรอ เกรียนว่ะ พวกมึงซ้อนล่างกันนะบอล
เหรอ
เออ นะครับ ก็อาจจะ นะครับ นี่ครับ จะสังเกตได้ง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นด่านเวฟก็จะมีคำว่าเวฟอยู่บนทางซ้ายด้านบนของหน้าจอนะครับ แล้วก็อีกข้อสังเกตอีกอย่างนึงครับ มันจะมีรูปลางๆอย่างเงี้ยครับ เป็นรูปกล่องพยาบาลนะครับ แล้วเราสามารถหลบไปถ้าเรามีกล่องพยาบาลเราสามารถนั่งย่ออย่างนี้ครับแล้วหลบอยู่ในกล่องพยาบาลนะครับมันจะเป็นการบั๊กอย่างหนึ่งครับซึ่งซอมบี้จะไม่สามารถฟันเราได้แล้วเราสามารถฟันซอมบี้ได้นะครับ ก็ ถ้าคลิปโอ้โหพวกมึงไปทำอะไรกัน
มึงอะไรทำอะไรไอสัตว์กูบวกอยู่เนี่ย
กูมู นี่นะครับโอ้โหทำไมกูง้างแล้วมันไม่
นี่กูหน้าเทาแล้วเนี่ย
ไอ้เชี่ยโอ้โหเลือดกูไหล นะครับอาการเลือดไหล
แน่เอ้ยมันมาข้างหลังอ่ะ
เลือดกูไหลเนี่ยนะครับ
เลือดกูก็ตายแล้ว
เนี่ยครับเลือดเรามันจะแสดงอาการแบบนี้ครับแสดงว่าเราเลือดไหลนะครับนี่ครับ
แน่เหลือคนเดียวแล้วนะ
โอ้โหตัวมึงอันตรายสุดแล้วโอ้โหโอ้โหมาหน้ามาหลังมาหน้ามาหลังกูไม่ไหวเว้ย
<laughs>
โอ้โหโอ้ โอ้โหหน้ากูเทาแล้วครับ ถ้าคือ
ตาย
เราได้เริ่มเว็บใหม่หมดเลยนะครับกด U เพื่อเช็คกระสุนนะครับกด Y เพื่อพิมพ์นะครับ โอเค
เนี่ยแคบ
กด F คือต้องการถ้าเราไม่มีไฟฉายนะครับกด F มันจะมีไฟแช็กขึ้นมาให้ใช่ไหมปอน
แย่
นะครับถ้าเฉพาะด่านมืดๆนะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะกด F นะครับนี่ครับมันจะมีไฟแช็กนี้ครับแล้วก็คลิกค้างนี่ครับมันก็จะส่องให้อย่างนี้นะครับซึ่งเราไม่จำเป็น
เออแน่เลยก็อยู่สองคนแล้วเนี่ย
โอเค ดีอย่างน้อยก็ กูหา
พี่พี่มึงสิ
โอ้เย่มีค้อนมีกระสุน แต่ไม่มีปืนเจริญมากเลยเพราะคุณเอ้ย นะครับ ตอนนี้ ไม่รู้จะอยู่รอดกันได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ถ้ายังไม่มีเว็บขึ้นนี่แสดงว่าตอนนี้เริ่มเกมแล้วครับ นี่นะครับนี่คือพลั่วนะครับที่ผมชอบนะครับคลิกขวานี่ครับมันจะเป็น pickaxe ได้โดยปริยายนะครับ ก็ ไม่รู้จะอยู่รอดกันถึง
ใช่ด่านนี้เราไปต่อด่านอื่นไหมถ้าเกิดเราเฟลอ่ะ
ใช่ นะ ตอนอุ้ยอะไรวะ เฮ้ยสามารถเสกของได้มั้ง เฮ้ยมันสามารถเปลี่ยนด่านได้เว้ยปอนกูจะเปลี่ยนด่านโอเคไหม
ฮะ เออ
เอานี้ดีกว่าลองด่านนี้ โอเคนะครับ เราจะเริ่มเปลี่ยนด่านกันแล้ว มั้งเฮ้ยอ๋อมันจะให้เลือกด่านต่อไปเลือกด่านต่อไปโอเค เราต้องสู้ด่านนี้กันไปก่อนปอน
อือฮึ
นะครับ ก็ด่านนี้ ต้องกะเวลาเอานะ ไม่รู้จะคลิปนี้จะถึงได้จะได้สักหนึ่งเวฟหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะสู้ซอมบี้ให้ดูสักครั้งนะครับ
อือฮึ เน่เน่เน่ตรงนี้มีกระสุนก๊อกอยู่ ไม่ใช่กระสุนปืน
โอ้โดนตัวหนึ่งแล้วครับนี่ครับมันก็จะเพิ่มซอมบี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนเราจริงๆแนะนำว่าอย่าเล่นกันแบบ2คนอย่างนี้นะครับ นอกจากเป็นด่านตะลุยนี้เล่นคนเดียวก็ได้นะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องติดทีมติดอะไร เดี๋ยวกูไปช่วยก่อน นะครับด่านนี้มันชื่อด่าน ขอ
เสียงมันน่ากลัวสัตว์เลย
แต่ผมขอตั้งชื่อด่านนี้ว่าด่านพื้นสีม่วงนะครับหรือพื้นเกย์ แม่งออกแบบได้ดีมากเลยพื้นแม่งสีเกย์ นี่โดนหวดเต็มๆก็ถ้าคลิปตัดไปเฉยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโอ้ยมีห้องใต้ดินห้องใต้ดิน เอ้าเข้าไม่ได้ โอเคกูลงห้องใต้ดินแล้วนะบอล
มึงมาช่วยกูก่อนดิ
กูลงห้องใต้ดินแป๊บ เฮ้ยเราต้องการไอ้ที่เผานั่น นอกมีที่เผาไหม เดี๋ยวก่อนกูสำรวจข้างล่างนี่ก่อนเอาขวานดีกว่าขวานจะโหดกว่านะแต่ต้องระยะประชิดโอ้โหกูได้ปืนมาเย้ กูไปเก็บกระสุนหมาป่าแป๊บก่อน นะครับถ้าอยากเช็คว่ากระสุนตัวไหนนะครับนี่ครับกด U นะครับมันจะโชว์กระสุนขึ้นไอ้เชี่ยก็สามารถใช้กระสุนอีกาได้ด้วยปอน
เหรอ
ก๊อกอะของกูอะสามารถใช้กระสุน9 มม.ก็ได้ นะครับเราจะมาบู๊กันแล้วนะครับ มาเลยครับอาจจะแหลกมีอาการแหลกนิดนึง นะมาเลยซอมบี้เอ๋ยมาหาข้า โอ้
มาหาข้าแต่มันมาหากูอย่างเดียวเลยเนี่ย
มาเลย It is Sparta บุกนะครับบุกบุกนั่นไงโดนแล้ว สปาร์ตาแมนนี่โดนแล้วโดนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะรอดถึง wave 10กันหรือเปล่า
เดี๋ยวแบบนี้ต้องของใหญ่
คลิปนี้ยังไม่ถึง wave 10เราต้องแบบ
ถามเอาให้รอดก่อนไหม
กูทุบซอมบี้อยู่เนี่ย ไอตัวนี้โอ้โหแม่ง ระวังนะครับมันจะมีพวกซอมบี้อึดๆนะครับ อย่างเช่นไอตัวที่ผมกำลังยืนออกไปเนี่ยครับ บางครั้งแม่งก็โคตรอึดบางครั้งแม่งก็โคตรอ่อนครับ นี่ครับเนี่ยครับแม่งอึดครับต้องง้างนานๆครับแล้วก็ฟันนี่ ไม่ตายเล็งหัวให้ดีๆด้วยนะครับไม่งั้นมันจะอย่างมันก็จะเกาะอย่างนี้นะครับกด V เพื่อผลักมันนะครับ
เหนื่อยว่ะถือค้อนปอนแล้วมันหนัก
โอ้โหอุ้ยโอ้เลือดไหลว่ะเลือดไหลเลือดไหล
อะไรก็พันแบนเดดดิ
กูมี bandage ซะเมื่อไหร่แล้ว ไม่ได้ปืนกับ pickaxe เนี่ย แล้วก็ขวานกากๆอันหนึ่งที่สามารถฆ่าซอมบี้ได้ โอ้ยปอนกูไม่มีจริง
วิ่งเข้าโบสถ์ก่อนละ
มึงวิ่งเข้าโบสถ์กูวิ่งเข้าชั้นล่าง โอ้มียา
เนี่ยมาโบสถ์กับกูดิ นี่ใช้กระสุนนี้ได้ปะ
ตอนนี้กูอยู่ไม่ได้แล้ว ไม่ไหวนะไม่ไหวโอ้ยเลือดไหลเลือดไหล
ไม่ได้วะ เฮ้ยมีคนเข้ามาช่วยวะ
ดีแล้วนี่ ครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะถึงอันนี้หรือเปล่าไอ้ที่แน่ไม่รอดแน่นอนโดน มี bandage ไหมขอ bandage หน่อยบอล กด G เพื่อทิ้งของนะครับก็เหมือนกับเกมทั่วๆไป
แบนเดดเหรออยู่ไหนอะมึงอยู่ไหนกูมีอยู่
ในโบสถ์ ขอหน่อยเร็วๆด่วนๆ
มามามา
Thank you พวกนะครับ กด1นะครับเพื่อหานะครับ อันนี้คือยาแก้ซอมบี้กับยา bandage อันนี้ bandage ผ้าพันแผลนะครับ คลิกใช้ไปเลยครับอย่าคลิกขวานะครับ มันจะคือการทิ้งไปโดยปริยาย
และแฉลงอยู่ข้างล่าง
ฮะ
แฉลงอยู่ตรงเนี้ย
เออไม่เป็นไรกูมีขวาแล้ว นะครับ
ไม่เอา
ก็พยายามหา item มันจะมีห้องเป็นร้านปืนนะครับเขาเรียกการร้านปืนนะครับ ต้องใช้ปืนไฟเปิดเท่านั้นหรือไม่งั้นก็ใช้กระสุนยิงเอานะครับ โอ้โห
โอ้ยโดนตบ
กูกำลังสู้อยู่ โอ้โห อะไรวะ กูวิ่งเลย กูวิ่งเลย มาใช่ไหมไอ้หนู